ขงเบ้งเล็งบอลมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารที่ 22 เมษายน 2568 วันนี้ถึงแม้จะเป็นวันธรรมดาครับ แต่ก็ยังมีฟุตบอลลีกหลักลงเตะอยู่ ไปลุยกันที่คู่แรกครับ เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าคู่นี้เริ่มคิกออฟตี 2สำหรับคู่นี้ทั้งคู่กำลังขับเคี่ยวแย่งชิงพื้นที่ยุโรปกันครับซิตี้อยู่อันดับที่ 4 มีอยู่ 58 แต้ม ส่วนแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่ 7 มีอยู่ 57 แต้ม มาดู head to head คู่นี้ครับ 5 เกมหลังสุดค่อนข้างสูสีครับซิตี้ชนะ 2 ครั้งวิลล่าชนะไป 2 ครั้งและเสมอกัน 1 ครั้ง มาดู 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับ ทางฝั่งซิตี้ก่อน ชนะ 4 เสมอ 1 เกมล่าสุดครับ บุกไปเยือนเอเวอร์ตันชนะกลับมา 2-0 ส่วนทางฝั่งแอสตันวิลล่าครับ 5 เกมหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 เกม เกมล่าสุดครับเล่นในบ้านชนะนิวคาสเซิลถล่มทลายครับ 4-1 มาดูความพร้อมเกมคืนนี้ครับ ทางฝั่งซิตี้ยังคงขาดนักเตะอยู่ 4 ราย ส่วน 11 ขุนพลคืนนี้ประตูเป็นสเตฟานโอเตกาแนวรับมีนิโกโอไรลี่จัสโกกราดิโอ รูเบนดีอาส มาริอุส นุนเนส ส่วนแดนกลางเป็นมาเตโอโควาซิชจับคู่กับนิโก้กอนซาเลส 3 ตัวรุกครับเชอร์มี่โดกู ฟิลโฟเดน เควินเดบรอยและหน้าเป้าเป็นโอมามามุชครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนสิงห์ผงาดครับยังคงมีนักเตะบาดเจ็บแค่รายเดียว ส่วนตัวจริงคืนนี้ประตูจะเป็นเอมิเลียโนมาร์ติเนสแนวรับมีแมตติแคสเอริคคอนซาลูคัสดีนแดนกลางมีมอร์แกนโรเจอร์สบูบากากามาราอามาดูโอนาน่าจาคอบแรมซี่ยูริตาลามองและหน้าเป้าเป็นออลลี่วัตกินครับคาดการเกมคู่นี้ครับเป็นทางทีมเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เหนือกว่าที่ 0.75 คู่นี้ต้องบอกว่ากำไรคนดูแน่นอนครับแค่เห็น line up ตัวผู้เล่นก็น่าสนุกแล้ว ถูกที่ถูกเวลาพอดีครับกำลังฟอร์มดีกันทั้งคู่ เกมนี้ใส่กันเต็มที่แน่นอนเพราะมีโควต้า UCL ในฤดูกาลหน้าเป็นเดิมพัน ส่วนคู่นี้มองว่าดูจาก head to head ระยะหลังแล้ว อย่างที่บอกไปว่าค่อนข้างสูสีครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แต่ถ้าหากฝั่งไหนเล่นในบ้านมักจะได้เปรียบมากกว่า เกมนี้เล่นที่เอติฮัดสเตเดียมมองว่าซิตี้เหนือกว่าครับขงเบ้งขอเล็งแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบรั่นกลองรบ คู่ที่ 2 ครับ ไปดูเกมลาลิก้าสเปนครับ คู่ระหว่างไอ้ค้างคาวบาเลนเซีย เปิดสนามเมสตายาพบกับเอสปันยอน คู่นี้เริ่มคิกออฟเที่ยงคืนสำหรับอันดับของคู่นี้ครับ ใกล้เคียงกันเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ 14 ส่วนทีมเยือนอยู่อันดับที่ 13 ยังพอมีลุ้นไปเตะยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเพราะมีคะแนนตามหลังแค่ 5 คะแนน มาดู head to head คู่นี้ที่เจอกันครับ 5 เกมหลังสุดเอสปันยอนชนะไป 1 ครั้งที่เหลือเสมอกันทั้งหมดครับ 4 ครั้งส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านบาเลนเซียชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครเกมล่าสุดครับออกไปเยือนราโยบาเยกาโนเสมอกลับมา 1-1 ส่วนทีมเยือนเอสปันยอนครับ 5 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 เกมล่าสุดครับเล่นในบ้านชนะเคทาเฟ่ไป1-0 ความพร้อมเกมคืนนี้ครับเจ้าบ้านยังขาดนักเตะแค่รายเดียวครับที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บ ส่วนตัวหลักคืนนี้ครับประตูเป็นจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ว่าที่ประตูคนใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลส่วนแนวรับครับมีโฮเซ่กายาคริสเตียนมอเทราเซซาตาเรกาดิมิทรีฟูเกียแดนกลางมีฮาเวียเกราจับคู่กับเปเป้ลูสามตัวรุกจะเป็นหลุยริโอฮาอังเดรอัลเมดาเดียโกโลเปสและหน้าเป้าเป็นฮิวโกดูโรครับส่วนทางฝั่งเอสปันยอนครับมีนักเตะแบนเพิ่มเป็นฮาเวียโปโดที่สะสมใบเหลืองครบและยังคงมีนักเตะที่บาดเจ็บอยู่ 2 ราย ส่วนตัวหลักคืนนี้ครับประตูเป็นโจนส์กาเซียแนวรับมีโอมาเฮลอิฮารีมารักอุมบุลลาเลอันโดคาเบล่าคาร์ลอสโรเมโรแดนกลางเป็นโปโลซาโนจับคู่กับอูโกกอนซาเลสส่วน 3 ตัวรุกครับอันโตนิโอโรกาเอ็ดดูเอ็กโปซิโตฮาเวียปัวโดและหน้าเป้าเป็นโรเบโตเฟอร์นันเดสครับคาดการณ์เกมคู่นี้ครับเป็นทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซียครับที่เหนือกว่า 0.75 สำหรับคู่นี้ครับสูสีกันแทบทุกอย่างครับทั้งสถิติโดยรวมที่ผ่านมารวมถึงสถิติโดยรวมในปัจจุบันเจ้าบ้านมีเกมสวนกลับที่เฉียบคมครับส่วนเอสปันยอนก็ครองบอลเหนียวแน่นคู่นี้คงไม่กล้าผลีผลามใส่กันแน่บอลเหนียวเคี่ยวกันแบบนี้ขอเชียร์ฝั่งทีมเยือนเอสปันยอนครับขงเบ้งขอเล็งเอสปันยอนเอสปันยอนนอนยัน คู่ที่ 3 ครับยังอยู่ที่เกมลาลิก้าสเปนครับคู่ระหว่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเปิดบ้านพบกับมายอร์กาคู่นี้เริ่มคิกออฟ ตี 2:30 อันดับของคู่นี้ครับบาร์ซ่าเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ 1 ครับส่วนมายอร์กาอยู่อันดับที่ 7 ส่วน Head to Head คู่นี้ครับเจอกันมา 5 เกมหลังสุดเป็นทางบาร์ซ่าครับทำได้ดีกว่าชนะไป 4 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งมาดู 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านบาร์เซโลนาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมเกมล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะเซลตาบิโก้ไปได้4-3 ส่วน 5 เกมหลังสุดของมายอร์กาครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมเกมล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอเลกาเนสไป0-0 ความพร้อมเกมคืนนี้ครับเจ้าบ้านบาร์ซ่าไม่มีรายงานนักเตะตัวเจ็บหรือตัวแบนเพิ่มครับแต่ยังคงมีนักเตะที่บาดเจ็บอยู่ 4 รายส่วนตัวหลักเกมคืนนี้ครับประตูเป็นเชสนี่แนวรับมีเจอราร์ดมาตินเปาคูบาซี่โรนัลอาราโฮจูสกุนเดคู่หูแดนกลางจะเป็นเอริกคาเซียและเปดรี3ตัวรุกครับลามินยามาลเฟอร์มินโลเปสราฟินยาและหน้าเป้าเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ส่วนทางฝั่งมายอร์กาครับไม่มีรายงานตัวเจ็บและตัวแบนเพิ่มเช่นกันแต่ยังคงมีตัวหลักที่บาดเจ็บอยู่ 2 รายส่วนตัวจริงคืนนี้ครับประตูเป็นโดมินิกเกรฟแนวรับมีมาตินวัตเจนอันโตนิโอราอิโลโฮเซ่โคบาเดแดนกลางเป็นมาติโอเมเร่โยฮันมาจิก้าส่วนตัวรุกจะมีอันโตนิโอซานเชสโอมามัสคาเรสซามูเซอร์กี้ ดาเด และหน้าเป้าเป็นไซส์รารินครับคาดการณ์เกมนี้ครับเงื่อนไขทางบาร์เซโลนาเหนือกว่าที่ 2.0 คู่นี้บาร์ซ่าเหนือกว่าแน่นอนครับ 2 เกมในบ้านที่ผ่านมาพวกเขายิงรวมกันไป 8 ลูก มายอร์กาเล่นนอกบ้านค่อนข้างแย่ครับใน 8 เกมหลังสุดเพิ่งชนะได้แค่ครั้งเดียว ดูแล้วทางมายอร์กาไม่น่าต้านไหวครับถึงแม้บาร์ซ่าอาจต้องพักตัวหลักบ้างเพราะเดี๋ยวต้องมีเกมโกปาเดเรกับเรอัลมาดริดในอีก 4 วันรออยู่แต่คุณภาพนักเตะสำรองของบาร์ซ่าก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับทดแทนกันได้สบายอยู่แล้วคู่นี้ขอไปทางบาร์ซ่าครับขงเบ้งขอเล็งบาร์เซโลนาบาร์ซ่าค่าเรียบคู่ที่ 4 ครับเปลี่ยนบรรยากาศไปดูเกมลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างครับคู่ระหว่างน็องต์เปิดบ้านพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงคู่นี้เริ่มคิกออฟกัน 1:45 อันดับของคู่นี้ครับน็องต์อยู่อันดับที่ 14 ครับส่วนปารีสเป็นจ่าฝูงของลีกครับมีอยู่ 77 แต้มนำห่างที่ 2 ถึง 22 แต้มสำหรับการเจอกันของคู่นี้ครับแน่นอนว่าเป็นทางปารีสทำได้ดีกว่าครับชนะไป 4 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งมาเช็คฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านน็องต์ชนะ 2 แพ้ 3 เกมเกมล่าสุดครับออกไปเยือนแรนแพ้กลับมา2-1 ส่วน 5 เกมหลังสุดของปารีสครับชนะ 4 แพ้ 1 เกมเกมล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะเลออาฟ2-1 ความพร้อมเกมคืนนี้ครับเจ้าบ้านน็องต์ยังคงจะไม่มีมากัสโกโก้ที่ยังคงติดโทษแบนครับจากการได้รับใบแดงโดยตรงส่วนตัวหลักคืนนี้ครับประตูเป็นแอนโทนีโลเปสแนวรับมีนิโคลัสคอสซานิโคลัสปาโลลิสคาสเตลเลสโตเควินอาเมนแดนกลางมีโยฮันเลฟแนนหลุยเลลูชดักลาสออกุสโตแมทธิวแอปไลท์โมเสสไซมอนส่วนหน้าเป้าเป็นมุสตาฟามูฮัมหมัดครับส่วนฝั่งทีมเยือนแพ้ชัยครับไม่มีรายงานตัวเจ็บและตัวแบนเพิ่มตัวหลักคืนนี้ประตูจะเป็นเจียโลจิโดนารุมาแนวรับมีซาอิอเมรีมาควินยอสลูคัสเบราโดและลูคัสเอร์นันเดสแดนกลางมีเซนนี่มายูลูโจอัลเนเวสอีคังอิน3ตัวรุกครับอุสมานเดมเบเล่คิวิชาคารัสซิเลียและหน้าเป้าเป็นกอนซาโลรามอสครับคาดการณ์เกมคู่นี้ครับเงื่อนไขทางแป๊แชร์เหนือกว่าที่ 1.5 แน่นอนครับด้วยขุมกำลังและอันดับปารีสดูเหนือกว่า แต่มองว่าโปรแกรมช่วงนี้ของปารีสค่อนข้างถี่คงต้องมีการ rotation และหมุนเวียนนักเตะบ้างเพราะเดี๋ยวอีก 3 นัดต้องลงเตะอีกแล้ว รวมถึงยังต้องโฟกัสในเกม UCL ครับคงต้องรักษาสภาพความฟิตของนักเตะตัวหลักให้มากที่สุดเกมคู่นี้มองว่าเงื่อนไขสูงไปครับปารีสคงชนะได้แต่คงไม่ขาดเชื่อว่าในบ้านของน้องยังพอมีพิษสงครับเกมนี้น้องเอาอยู่แน่ขงเบ้งขอเล็งน้องน้องขอลองดี คู่ที่ 5 ครับไปดูเกมเดนมาร์กซูเปอร์ลีกกันบ้างครับคู่ระหว่างนอร์เยแลนด์เปิดบ้านพบกับมิเทลแลนด์คู่นี้เริ่มคิกออฟกันเที่ยงคืนอันดับในตารางครับนอร์เยแลนด์อยู่อันดับที่ 5 ส่วนมิเทลแลนด์เป็นจ่าฝูงครับสำหรับ 5 ครั้งหลังสุดที่เจอกันครับของคู่นี้เป็นนอร์เยแลนด์ชนะ 1 ครั้งมิเทลแลนด์ชนะ 2 ครั้งและเสมอกันไป 2 ครั้งเช็คฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ครับทีมเจ้าบ้านนอร์เยแลนด์ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 เกมเกมล่าสุดครับออกไปเสมอกับบรอนบี้0-0ส่วนทางทีมเยือนมิเทลแลนด์ครับ5เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมเกมล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะ FC โคเปนเฮเกนไปได้4-2 ความพร้อมเกมคืนนี้ครับเจ้าบ้านยังมีนักเตะตัวหลักที่บาดเจ็บอยู่ 2 รายส่วนตัวหลักของนอร์เยแลนด์คืนนี้ครับนำโดยเบนจามินนีแกรนครับดาวซัลโวของทีมตามมาด้วยคาเลบยีแรงกี้เลวีเนเน่และซินเดวาเล่เอกิลี่ครับส่วนฝั่งทีมเยือนมิเทลแลนด์ครับยังคงมีนักเตะบาดเจ็บอยู่ 2 รายเช่นกันส่วนตัวหลักคืนนี้จะเป็นอดัมบุกซ่ามิเกลกอโกซาโอลิเวอร์โซเรนเซนและอาริซิมเซอร์คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขไม่มีเชียร์ฝั่งไหนก็ได้มองว่าคู่นี้สถิติคู่คี่กันมากครับอันดับทีมเยือนเหนือกว่าก็จริงแต่ในบ้านยังไว้ใจทีมเจ้าบ้านได้ครับทีมเยือนมิดแลนด์5เกมหลังสุดชนะแค่2เกมเท่านั้นส่วนเจ้าบ้านนอร์เยแลนด์ครับชนะ3จาก5เกมหลังสุดที่ได้ลงเล่นในบ้านดูแล้วเจ้าบ้านยังคงมีภาษีเหนือกว่าคู่นี้ขอเชียร์นอร์เยแลนด์ขงเบ้งขอเล็งนอร์เยแลนด์นอร์เยแลนด์สั่นสู้ คู่ที่6ครับไปดูเกมไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างดอรี่ซิตี้เปิดบ้านพบกับสลิโกโรเวอร์สคู่นี้เริ่มคิกออฟตี 1:45สำหรับอันดับคู่นี้ครับเจ้าบ้านดอรี่ซิตี้อยู่อันดับที่ 6 ครับส่วนสลิโกโรเวอร์อยู่อันดับที่ 9 การเจอกันของคู่นี้ครับเป็นทางสลิโกโรเวอร์ครับทีมเยือนชนะไป 2 ครั้งเจ้าบ้านดอรี่ซิตี้ชนะ 1 ครั้งและเสมอกันไป 2 ครั้งส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่เจ้าบ้านดอรี่ซิตี้ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมเกมล่าสุดครับออกไปเยือนเซาทิลเดวอนกาเวชนะกลับมา3-2ส่วนสลิโกโรเวอร์ครับ 5 เกมหลังสุดชนะ 1 แพ้ 4 เกมเกมล่าสุดครับออกไปเยือนวอเตอร์ฟอร์ดยูไนเต็ดชนะกลับมา4-0ความพร้อมเกมคืนนี้ครับเจ้าบ้านไม่มีตัวเจ็บครับแต่มีตัวแบน2รายเป็นตัวสำคัญทั้งคู่ครับทั้ง playmaker และกองหน้าตัวเป้าส่วนคืนนี้คงต้องฝากความหวังไว้ที่ไมเคิลดัฟฟี่ดานิเอลมอลเลนและร็อบบี้เบนสันครับส่วนสลิโกโรเวอร์ครับไม่มีรายงานตัวเจ็บตัวแบนครับส่วนตัวหลักของสลิโกโรเวอร์ครับโอเว่นเอนดิ้งเชนคาร์บเนสและแฟรงเซลี่ลอมโบโตคาดการเกมคู่นี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านครับดอรี่ซิตี้เหนือกว่าที่ 1.25 ต้องบอกว่าภาพรวมคู่นี้ครับเจ้าบ้านยังดูดีกว่าแต่การขาดผู้เล่น key หลักไปถึง 2 รายถือว่ามีผลกระทบแน่ครับสำหรับดอรี่ซิตี้ส่วนทางสลิโกโรเวอร์ครับใน 5 เกมหลังสุดพวกเขาเพิ่งมาชนะในเกมล่าสุดที่เหลือแพ้รวดคู่นี้มองว่าเงื่อนไขที่เปิดมาค่อนข้างแพงไปครับเพราะเช็คจากฟอร์มของทั้งคู่ตอนนี้ถือว่าไม่หนีกันมากมองว่าเกมคู่นี้ไม่น่าจะยิงกันขาดครับให้เชียร์ไปทางสลิโกโรเวอร์ดีกว่าขงเบ้งขอเล็งสลิโกโรเวอร์สลิโกนั่นโก้จริงๆและนี่คือ6คู่6ทีมประจำวันนี้ครับที่เรามาวิเคราะห์กันหน้าช่องเช่นเคยครับฝากไว้เหมือนเดิมกับ NY2024 มีแอดนำหน้าเข้าไปลุ้นไปรับกิจกรรมมากมายรวมถึงมีคู่ที่น่าสนใจอีกหลายคู่ไปลุ้นไปร่วมสนุกกันได้ทุกวันฝากกด Subscribe กดหัวใจกดติดตามไว้ครับจะได้ไม่พลาดการเจอกันในครั้งถัดไปแล้วพบกันใหม่ครับกับขงเบ้งเล็งบอล